สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่าน กลับมาเจอกันอีก เนาะกับช่อง WICHAT CODE ครับ ช่อง ให้โค้ดลับเนาะ แต่ไม่ลับ เกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับหวยของเรานี่แหละเกี่ยวกับ ปกลอตเตอรี่ของเรานี่แหละ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เลย รูป ตามที่ท่านเห็นนี่เนาะรู้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว สลากสรรสร้างเพื่อชุมชนชุมชนย่านเก่าวังกรดจังหวัดพิจิตร เนาะแนวนี้มาอีกแล้วใช่ไหม แนวนี้มาอีกแล้ว แนวถือโชว์แนวผลิตภัณฑ์แนวกำลังทำเลยเนาะ งวดต้นเดือนนี่มา ทุกเดือนเลยสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนแนวนี้มา ทุกเดือนเลยบอกตรงๆหลายคน อาจจะสังเกตบางคนก็ไม่สังเกตเนาะก็มีเดือนห้าเนาะวันแรงงาน ต้นเดือน ที่ไม่ใช่รูปแบบนี้ นอกจากนั้นก็แนวนี้หมดเลย ที่เห็นเห็นก็ หลากสี หลากหลายหลากสี จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็คือไม่มีง่ายเลยแหละ เนาะ ก็วันนี้ก็จะมาแงะหลายคนรอ แต่เราก็ไม่สรุปเหมือนเดิมแหละแต่เราจะมาแงะว่า อาจจะเห็นอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้เนาะ อ่าอย่างงวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วนี่ แงะมาเต็มๆเลย แงะมาให้เต็มๆเลยเนาะ ก็มีหลายคนโชคดีไปได้ตังค์ไปเยอะ อ่ะเราก็ ไม่ต้อง พูดมากหรอกงวดที่แล้วก็ รู้ เป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะ อ่าอย่างวันนี้อาจจะดูหลักๆดูยังไง แต่ดูอย่างนี้ดูรวมๆเนี่ยคือหลากสีเลยสีสัน สีสันสะดุดตา อ่าจะให้ดูอ่าจุดแรกจุดแรกอ่าเริ่มเลยจุดแรก เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ที่เขาชี้มือบอกไว้ให้ดูตรงนี้แหละนี่เห็นไหม กำมืออยู่นี่กำมือนี่ อ่ากำมือก็ลักษณะเหมือนศูนย์เนาะ อ่าลักษณะเหมือนศูนย์นะเข้าสเต็ปเราเนาะ ต้นเดือนสูตรต้นเดือนศูนย์มาทุกงวด ต้นเดือนทุกงวดศูนย์ ไม่ใช่ศูนย์ธรรมดาศูนย์ล่างด้วยศูนย์ล่าง ต้นเดือนศูนย์ล่าง ก็เหลือศูนย์อะไรมั่งอะที่ยังไม่ออกอะ ต้นเดือนอะ มี ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมศูนย์ศูนย์ก็ยังไม่ออกก็มีศูนย์สี่เนาะ ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สี่ใช่ไหม เหลือสองเลขนะแต่เลขอื่นศูนย์อื่นก็ออกมาทั้งบนทั้งล่างออกคละกันมา เหลือศูนย์ศูนย์กับศูนย์สี่แต่ไม่รู้จะศูนย์อะไร อ่าแต่ให้ดูดูอีกตรงนี้อีกตรงนี้ก็ศูนย์ใช่ไหม เอ๊ะสีชมพูนี่ก็ศูนย์ อ่าศูนย์เหมือนห้อยอยู่นะ ห้อยอยู่ข้างท้ายเห็นไหมอ่าห้อยศูนย์ไว้ศูนย์อยู่ข้างท้ายอยู่ข้างอยู่ข้างหลังอ่าลักษณะเหมือนศูนย์ห้อยไว้นะ อ่านี่คือศูนย์ แล้วก็ มีข่าวก่อนนู้นเนาะที่ ที่ออกหนึ่งศูนย์อะออกหนึ่งศูนย์ก็ออกอยู่ตรงกำลังทำนี่เลยเห็นไหม อ่างวดรวยรวยรวยอ่ะอ่าแต่งวดนี้ก็ดูเหมือนเหมือนจะเห็นเลขอยู่เนาะ แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นมั่นใจเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ ดูเหมือนสามก็ใช่ ใช่ไหมถ้าเอียงๆดูเหมือนสาม ก็ดูอีกรูปทรงหนึ่งก็จะเป็นเหมือน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ใช่ไหม ลักษณะคล้ายๆเดี๋ยวจะดูตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นสี่สามนะถ้าดูมาฝั่งนี้สี่สาม อ่าก็อาจจะคล้ายๆอาจจะคล้ายๆประมาณนั้น แต่ถ้าดูจำนวนดูจำนวนก็มีคนอยู่ห้าคนอ่าคนอยู่ห้าคนก็อาจจะ มีเลขห้าไหมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็ก็จะไปรอสรุป กับเพจกับเพจที่เรารออยู่แต่นี่เรามาแงะดู เรามาแงะดูก่อนเดี๋ยวตรงนี้นะ ลักษณะมันเลขสี่สามอะไรเนี่ยหรือหนึ่งสี่ ตรงนี้ศูนย์ห้อยท้ายนะอันนี้ก็เขาชี้ให้ดูว่าศูนย์ ไอ้สองคนนี้ก็ เห็นไหมสองสองนิ้วนะ จำนวนสองนิ้วนี่สองนิ้วสองคนเลย แต่ห้านี่ก็ เอ๊มีห้าคนด้วย อ่าแต่ ลักษณะ คนเนี้ยเขาชูมือกำกำปั้นเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้นะ จะโชว์ผลิตภัณฑ์ก็ไม่ใช่นะ ก็ แต่ในผลิตภัณฑ์นี่ ใบจิก ใบจิก ใบจิกบจเนาะบจกบจกจกก็เจ็ดเก้า จกเจ็ดเก้า ใบใบจิก ใบจิกก็อาจจะมีอาจจะมีสามมาแหละเพราะว่าลักษณะเหมือนใบใบดูตรงนี้นะ นี่นะก็คือสามตรงนี้แหละแล้วก็ใบตรงเนี้ยเนี่ย ใบตรงนี้ก็คือสามมันแหละก็ศูนย์ห้อยท้าย แล้วก็ แล้วก็นี่ อ่า อย่างเงี้ยให้ดูอีกอ่ะตรงนี้ดูฝาไอ้นี่ อ่าดูฝานะท่านจะเห็นเลขเบิ้ลอยู่คู่หนึ่ง เห็นไหม ตรงนี้นะเก้า เก้านะ เก้า เก้าเห็นไหม ก็ไม่รู้นะผมบอกแล้ว อ่าคู่นี้ลักษณะคู่นี้เหมือนคล้ายมากเหมือนมากเลย เก้า เก้า โอเคเนาะ อ่าก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วทีนี้ อ่าเราก็มาดู ดูเชื่อมโยงเหมือนเหมือนเหมือนงวดที่แล้วใช่ไหมงวดที่แล้วก็ บนทั้งบนทั้งล่างเลยนะ อ่าทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ในในเพจเขาอะ แต่บนเนี่ยจะเป็น หนังเนาะที่แปลให้ก็เป็นหนังสองเรื่อง แต่ว่ากิจกรรมหนังนี่จบไปแล้วนะ จบไปแต่เขาไม่ได้ลงไว้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่แต่ของอยู่ในของงวดนี้แหละ หนังเรื่องที่สิบว่ากิจกรรมเขามันมีสิบเรื่องหนังเรื่องสุดท้ายพอดีหลังจากนั้นก็จะเราก็จะแปล อย่างอื่นแทน ก็ ของเขาก็ยังโพสต์เงียบๆอยู่อ่าโพสต์เงียบๆอยู่นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ตั้งแต่หวยออกมานี่ นี่หวยออก แล้วก็นิ่งไปเลยนะหนังก็ไม่มีอะไรก็ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็ดูเหมือนเงียบๆก็เหมือนหลายคนทักมาบอก อาจารย์อย่างเงียบผมก็ไม่รู้ ยังไม่ได้เงียบแต่ยังไม่ได้ทำ เนาะ แปดศูนย์เจ็ดอ่าล่างเก้าสองงวดที่แล้วแต่งวดนี้ก็ยังมีมี ไอ้นี่มาอีกนะ อ่าตรงไหน นี่คือตรงนี้ คือตรงนี้คือรหัสตรงนี้เห็นไหม เขาปักหมุดซ้ำมาเป็นเป็นเป็นไอ ที่ให้ใส่รหัสซื้อสลาก ออนไลน์อ่ะ ใช่ไหม งวดก่อนนู้นเห็นไหมที่บอกว่าเรามันเน้นให้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองใช่ไหมงวดก่อนนู้นไม่ออก อ่ามาออกงวดที่แล้วนี่เก้าสองเห็นไหมเก้าสองล่างเห็นไหม แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ ฝากระปุกอ่ะ เก้าเก้าเห็นไหม บอกเก้าเก้า เก้าเก้า ก็ อาจจะ ตรงนี้ก็อาจจะมีส่วนเพราะว่า ในวันนี้เขาก็ปักหมุดทิ้งไว้อยู่นี่ของวันนี้นะ ของวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่สิบเก้าก็อยู่ในช่วงของวันนี้แหละ เนี่ยก็ยังอยู่ ก็อันอื่น อันอื่นไม่มีหนัง หนังก็ไม่ได้โพสต์แต่ว่ามันมีหนังเรื่องที่สิบ หนังเรื่องที่สิบก็คือหนังเรื่องนี้ รักมันใหญ่มากอ่าใหญ่เราก็เข้าใจเลยใหญ่ก็คือเก้านั่นแหละ มากใหญ่มากอาจจะ มีเลขเก้ามากๆอ่าก็เมื่อกี้บอกว่าเก้าเก้าใช่ไหม ก็หลายคนก็ ไม่ได้ชอบหรอก อ่ามี ดูหลายสำนักมาไม่มีเลยเก้าเก้าเนาะก็มีของผมนี่แหละ อ่าโผล่มาอยู่แง่งหนึ่งเก้าเก้าเนาะ เขาบอกว่ารักมันใหญ่มากก็เป็นหนังของความรัก สี่คู่ของวัยรุ่นสี่คู่ อ่าก็มีทั้ง หลากหลายอารมณ์เนาะก็ แปดคนอ่าก็แปดคนสี่คู่แปดคน แต่ในนี้เขาบอกว่าเขาใหญ่ เขาใหญ่สามนี่คือหน้าปกหนังนะ ในนี้บอก เขาใหญ่สาม ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สามเรื่องความรักกับเรื่องหัวใจก็อาจจะมีสามเนาะ ใหญ่นี่ก็คือเก้าแน่นอนแหละ เห็นไหมดาราก็เก้านี่ เก้าอยู่ตรงกลางนี่ดินๆเลยเห็นไหม ก็เป็นอีกคู่หนึ่ง รักมันใหญ่มาก ก็เป็นหนังเกี่ยวกับ มีอะไรด้วยเกี่ยวกับที่เขาไปเที่ยวไอ้ Big Mountain น่ะ Big Mountain เนาะ Mountain ก็เขาใหญ่นะ Big Mountain ก็เขาใหญ่ ก็ ten ten ก็ออกเสียงคล้ายๆ ten เนาะ ten ก็คือสิบสิบก็ มีศูนย์นั่นแหละเป็นศูนย์นะศูนย์อยู่ท้าย อ่าศูนย์อยู่ท้ายนะ ก็ งวด ต้นเดือนนะงวดต้นเดือนศูนย์ล่างนะ งวดต้นเดือนเสด็จเรา นี่หนึ่งกุมภานี่สามศูนย์ หนึ่งมีนาศูนย์เจ็ดหนึ่งเมษาหนึ่งศูนย์ สองพฤษภาศูนย์เก้าหนึ่งมิถุนาศูนย์สอง หนึ่งกรกฎา ก็ต้องศูนย์ล่าง แต่จะเป็นศูนย์ห้อยท้าย อ่าอันนี้คือแนวโน้มนะ แนวโน้มก็คือศูนย์เหมือนกันแต่เป็นศูนย์ล่าง แล้วก็ศูนย์จะห้อยตัวเราคือห้อยห้อยท้ายห้อยคำว่าห้อยก็คืออยู่ท้ายนั่นแหละอยู่ข้างหลังอยู่ท้าย อยู่ล่างอยู่ท้ายประมาณนั้น นี่คือส่วนที่ แปลได้ส่วนที่แปลให้เนาะ เออก็ รักมันใหญ่มากใหญ่ก็เก้าใช่ไหมเก้ามากเก้าหลายตัวก็ประมาณนี้ตรงนี้ก็ศูนย์อยู่แล้วเขาชี้ให้ดูว่ากำมือก็ศูนย์ เนาะแล้วก็มีตัวเลขตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งสี่หรือหนึ่งเก้าหรือสี่สามอะไรประมาณนี้นะ อ่าก็ตัวเลขที่เห็นนะที่ผมเห็นก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ ก็ตรงนี้ใบจิกก็จกจกก็เจ็ดเก้า จกก็เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแล้วเขาบอกว่าใบจิกใบนี่ก็คือตรงนี้ มีสามใบในตรงสามก็อาจจะเป็น เจ็ดสามเก้า เก้าเจ็ดสาม สามเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยก็ ประมาณนี้ ในส่วนตัวแรกคลิปแรกก็แงะมาให้ พวกท่านประมาณนี้ ก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ก็แล้วกันถ้าเผื่อมีใครชอบ เนาะ ก็คอยติดตามคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้เคล็ดลับดีๆเนาะ คิดว่าหวังว่าพวกท่านจะโชคดี คลิปนี้พอสมควรลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกไม่กี่วันนี่แหละ สวัสดีครับ